ค่ะ น้ำส้ม สุภานันท์นะคะ อืม ตอนนี้เป็นนักวาดภาพประกอบค่ะ แล้วก็เป็นนักออกแบบปกหนังสือค่ะ เราเป็นคนชอบความสบายค่ะ เป็นสุขนิยมค่ะ ชอบ